ตั้งงบล้านหนึ่งก็ไป2 ล้าน
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเนวาน่าแมทเดือ Channel นะครับอ่ะเช่นเดิมร้านพี่ไบรท์ Ban Pong นี
ไม่เจอเบอร์ FC ท่านเพิ่งมาซื้อปลาผมไปอ่ะ
่ โอเคดีครับ
เขาบอกมาครับมาจากช่องนี้ผมก็บอกคิดแพงกว่าปกติหน่อย
นี่เอ้ยโอ้ดีไหมเนี่ย เดี๋ยวก็ให้เป็นพี่ไบรท์สตงเลย
โอ้ยต้องกินด้วยราคาพิเศษอยู่แล้วถ้าใครบอกว่ามาจากช่องนี้ราคาพิเศษเลยครับ
นี่ อ่ะโอเคครับผมอ่ะครับอ่ะเรามาดูปลากันอ่ะดูบรรยากาศตรงตู้ก่อนนี่
โอ้บรรยากาศวันนี้นะครับ ปลา
นี่อ่ะปลาในตู้นี่ฮะ
ไม่มีเลย ปลาไม่มีให้
พวกพวงน้ำเงินนะ แล้วก็ มีซักเกอร์เผือกครับผม
FC
เอาเท่าที่ได้ครับไม่เป็นไร อ่ะเดี๋ยวมาดูปลาถุงกันนะครับเนี่ย เฮ้ยออกได้เหรออย่างเงี้ย
อันนี้ตัดครับ
อ่ะเรามาดูนี่ อ่ะข้างบนก่อน high black นะครับ high black กี่บาทพี่ไบร์ท
2,200ครับอันนี้
อ่ะครับผม RTG ครับเหมือนกัน
ครับ
high black แล้วก็ทองอินโดนะนี่2,200นะฮะอ่ะดูทองอินโด นี่ทองอินโด อ่ะครับผมนี่ตามนี้ แล้วก็มีดุกเวล 500ครับผม
ไอ้มกก็อยู่นู่นเหมือนกัน มกก็อยู่นู่นอ่ะ
ใช่ผมไปทักเขาแล้ว
ไปอยู่อ่ะยังอยู่อ่ะ
ตรงประตู4 JJ มอ่ะ
ยังอยู่อ่ะ
อยู่ ดุกเวลนี่500นะครับนี่ดุกเวล อ่ะงวงช้างงวงช้างกี่บาทพี่ไบรท์
250ครับ
อ่ะ250นะครับ อ่ะต่อไปช่อนแอมะซอน นี่ฮะ อันนี้ก็น่าถามเหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงติดธุระ พี่ไบรท์แอมะซอนกี่บาท นี่ช่อนแอมะซอนกี่บาทพี่ไบรท์
2,500ครับ
2,500ผมครับ อ่านะครับอ่ะต่อไปปักเป้าแคระนะฮะนี่อ่ะ นี่ก็อีกตัวนึงช่อนแอมะซอน อามิโนส ก็ไข่เนานะฮะ ซิลเพชรน้อยนะครับนี้50ตัว200อ่ะซิลเพชรน้อยปลาไทยเนี่ยไม้น้ำ แล้วก็ว่าซิลขวัญเล็กด้านนี้อ่ะ ซิลตาเขียว ซิล3จุด แล้วก็ว่าก่อนใหญ่นะนี้ ครับผม ก่อนใหญ่ก็สวยก่อนเล็กก็โอเคส้มๆนะฮะ อ่ะ ประมาณนี้ครับต่อมาดูงี้ หมูลายเมฆนะครับนี่หมูลายเมฆ หมูลายเมฆอ่ะต่อมาดูโซนนี้กัน อันนี้ก็ซิล3จุดนะ ซิลหนูอ่ะดูซิลหนู มีซิลหนู ครับผมประมาณนี้อ่ะ แล้วก็หอยนะสาพัดหอยเลยดูตามชื่อเลยนะครับอ่ะ หมาจูก็มีนะครับนี่ หอยม้าลาย แอปเปิลนะครับตามนี้เลยนะ ครับสั้นนะครับ250แล้วก็งวงช้างครับนี่ งวงช้าง Fire and Ice ครับ400 บาทอ่ะชั้นหน้า แล้วก็ Blue and Drown นะฮะ ประมาณนี้ Blue Porcelain ครับ250นี่ครับ ตามนี้นะครับ ข้าวหลวงสุราษฎร์350นะครับนี่ข้าวสุราษฎร์ ประมาณนี้เลยครับ ต่อไปนี่ครับปลาบู่นะฮะ เวนาตัสนะครับ400 บาท ดูนะครับมีหลายตัวนะ อันนี้แอนนี่นะครับแดงๆแอนนี่ดูแอนนี่300ครับพี่ไบรท์นี่แอนนี่ แอนนี่นะฮะ แล้วก็แอนดิวนะ ผีเสื้อนะครับนี่ ตามนี้ก็เป็น SC ช็อกโกแลตนะครับ ตรงนี้ ผีเสื้อนะฮะ ตามนี้ เสือพ่นน้ำ นี่ตัวใหญ่ครับ8ตัว8ตัวกี่บาทพี่ไบรท์ราคา เสือพ่นน้ำครับ200ครับ เนี่ยสวยๆ อันนี้กินหั่นได้ไหมครับพี่ โอเคครับ นี่ช่อนงูเห่าครับ อันนี้ก็งูเห่าอีก เสือพ่นน้ำ
ใครให้เจ๊ขายของวะใครให้เจ๊ขายของวะทำไมไม่มีใครมาช่วยขายของ
นะฮะ เสือพ่นน้ำเยอะมากอ่ะประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาอีกมุมหนึ่ง ยี่สกไทยครับอันนี้ ยี่สกไทยเลดเทล ปลาบู แล้วก็กระพงลายครับ300กระพงลาย300
ห้องน้ำไงอ่ะ
เข้าได้เข้าได้
ห้องไงพี่
เนี่ย
รอดไปเนี่ยนะ รอดไปเลย ทำไมมีนกกันอ่ะ เขาจะทำหลังคาอะไรไม่รู้ เขาทำหลังคาอะไรพี่
กระพงลาย อ่ะเสือต้อครับลายเล็ก250 บาทนี่
ไม่ให้แบบเลยนะ ไม่ต้องก็ได้
เสือต้อครับนี่280เยอะครับลายเล็กอ่ะประมาณนี้มีเลือกเยอะเลยครับ นี่ อันนี้200อันนี้280ต่อมาก็นกแก้วนะฮะ10 ตัวก็680นะครับ นี่เป็นเริ่มฮะ10 ตัว880นี่เหมือนกัน ปลาบูนกแก้วเหลือง
กินน้ำได้ไหม
อ๋อไม่ครับผมพี่ตามสบายพี่ครับผม เดี๋ยวไปดูในร้านกันนะครับ ต่อมาออสการ์นะครับนี่มีลายเสือทองปนกันนะฮะ กันนี่ครับ ครับสั้นนะฮะ ต่อมาตะกับหน้าแดง
ปลาลอยหัวแมบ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 แล้ว
หน้าแดงกี่บาทพี่ไบค์โทษทีครับ จิ๋วๆเนี่ย
น้าแดงเหรอครับ
ครับผม
อันนี้ขายปลีกอยู่ตัวละ80 บาทครับ
80 บาทนะในตู้นะแล้วเสือพ่นน้ำพม่าพี่
พ่นน้ำพม่าตัวละ100
นี่โอเคก่อนครับประมาณนี้นะโหคราวหน้านึกว่า100ที่แท้มี50ตอนหลังอีก อ่ะ นี่นี่งวงช้างน่ารักนะครับ เดี๋ยวดูข้างในกันอันนี้ก็ซิลหนูนะขึ้นตู้ ซิลเขียวคูโบไตนะนี้ ซิลเพชรน้อย ซิลตาเขียวนะนี้ แล้วก็มีปลาลากกล้วยข้างล่างนะครับ อันนี้ก็เป็นรีวิวปลานะครับราคาถามพี่เขาบ่อยเดี๋ยวรบกวนเขาซิลข้าวสาร เซนทรัมแดงนะ red centrum เฮ้ยดูเหลือแค่3ตัวนะครับ red centrum นี่พี่ไบค์มาได้เลยนี่นี่ บางสวยๆ อันนี้ครับ ขอดูซิ เขาบอกมีปลาบู่อ๋อปลาบู่อยู่ด้านในฮะ แล้วก็มีผีเสื้อนะ ปลาบู่มี red panda นะประมาณนี้ แล้วก็มี gold light danio นะนี่ gold light ที่เป็นฝูงๆเนี่ย gold light danio ดูตรงนี้มืดหน่อยฮะเป็นคอตาหนามนะครับเนี่ยตามป้ายบอก คอตาหนามนี่ ด้านนี้ครับปลาช่อนงูเห่าไทยนะฮะอันนี้โตมาดอกจันสวยอยู่นะ ช่อนงูเห่าไทย ประมาณนี้ครับต่อมานี่ มีปลาบู่นีออนครับด้านล่างนะนี่ แล้วก็มีปลาแพะด้วยครับ แพะเวเนประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปมุมนึงนะครับผม อันนี้ก็อินซิกนิสนะครับแล้วก็มีออนเดนตินะครับ นะครับ ออเรนตินะฮะ อินซิกนิส โอเคประมาณนี้นะครับผม เป็นชะโดนะครับเป็นลูกมันนะฮะลูกชะโด ใครจะอยากจะปั้นก็มาปั้นได้เลยนะครับ ตอนโตเขาจะอีกสีหนึ่งนะเป็นขาวดำนะครับอันนี้ลูกชะโด ครับประมาณนี้นะครับผม ก็ชะโดทองนะครับ แล้วก็นี่ออนตินะฮะ ออนติ นี่ออนตินะพี่ไบร์ทโทษทีครับออนติขึ้นตู้กี่บาทครับ
1,500ครับ
1,500ขอบคุณครับ ก็มีนี่อาราไพมาครับ ช่อนอเมซอนนั่นเอง
ถ้าเรียกโลดนี่โลดไหน
น้องหลบมุมนะ ประมาณนี้
วางเลยครับวางเลยครับเรียกมาวางเลยครับ ได้เลย
อันนี้ก็ออนติอีกตัวนะครับ ออนติ
อาทิตย์นี้เราก็มาแต่เขาไปตัด
ออนติ
ไม่เด็ก
นี่ก็มีไม้ออกอยู่ด้านบนไอ้นี่ตัวหนึ่ง ประมาณนี้นะครับผมนี่ นี่ครับก็เป็น พาคูเผือกนะครับ พาคูเผือก แล้วก็มีตะเพียนสั้นตะเพียนอินโดสั้นนะครับ พาคูเผือก ประมาณนี้ครับน่ารักดี อันนี้ก็ช่อนงูเห่านะครับ งูเห่าไทย ต่อไปปลาเสือพม่านะครับ แล้วก็ red tail นะฮะ เขาบอกมี red tail tiger red tail tiger แล้วก็มี L165 มาด้านนี้ก็อโลวาน่าเงินนะครับ แล้วก็มีเต่าหมูบินนะครับนี่เต่าหมูบิน แล้วก็มี talking line ด้านใน ต่อมาตู้ล่างนะฮะน่ารักดีนี่ ปลาแรดเผือกตาแดงนะครับ แล้วก็ซักเกอร์เผือก เดี๋ยวดูอีกตู้หนึ่ง ยังอยู่นะครับ blue pulchra ตัวเบลเลอร์เลยนะฮะนี่โอ้ตัวใหญ่ อยู่ด้านในเต็มเลยนะครับ blue pulchra นี่ครับประมาณนี้อีกอันหนึ่งก็มีครับ มี blue pulchra ก็มีต้นไข่น้ำนะฮะ โอเคประมาณนี้ครับผม อีกด้านหนึ่งครับปลาแพะเผือกนะครับ แล้วก็มีมองออกเชียนะครับ Black Ghost รวมๆกันนะฮะแล้วก็แพะเวเนส้มหางยาวนะประมาณนี้ หางนกยูงอะไรก็มีนะครับปลาแพะปิกมี่ก็มี ในตู้ดูด้านนี้เลยอ่ะ นี่ ฟาโรเวลล่าก็มีนะครับ โอเคเดี๋ยวไป ด้านบนก็คือนี่สอดแดงนะฮะ สอดแดง นี่ตัวหนึ่ง ต่อมาตัวด้านล่างนะครับผมตู้ล่าง ปลาแพะเขียวก็มีพานาเมนต์ออโต้ประมาณนี้ ปลา กาแดงก็มีนะครับ ประมาณนี้ครับผม ด้านนี้ก็มีปลาตาเดือนนะครับนี่สวยๆเลย แล้วก็มีตะพากใบไม้ครับตัวใหญ่ๆ ปลาเขาดำก็มี ดูตาเดือนเยอะอยู่ครับตัวเลือก เขาดำก็สวยเข้มดีตัวเนี้ย ลูกพี่ตาเดือนกี่บาทครับเนี่ย400อ่างครับ ต่อมาปลา หมูฟ้าโอเคหมูฟ้าหมูฟ้ากี่บาท100ปลาไทยอันนี้ปลาไทยนะหมูฟ้า ประมาณนี้ครับ มาด้านนี้คือบอร์เนียวสวยๆครับเนี่ยบอร์เนียวก็จะมีครีบเหลืองข้างบนเนี่ยครับสวยมาก แล้วก็มีตะกับเสือดาวนะปนด้วย แล้วก็เสือพ่นน้ำ แล้วก็มีปลาเสือดาวด้วยนี่ปลาเสือดาว สวยๆนะฮะ ด้านล่างก็ปลานกแก้วนะครับ เขาบอกเป็นอ่างเปาแล้วก็คิงคองนะฮะประมาณนี้อ่ะนี่ ด้านนี้ก็หมูอินโดนะครับ
โลอินโด250
ครับผม
ตัวละ10 บาท12 ตัว 100
แล้วก็นกแก้ว
200 ตัว
เหลืองครับ120 บาท
เลยให้เข้ามา
นกแก้วเหลือง
เลย มันไม่เอาเส้นทางเลยอ่ะ โอ้คิดว่า
บางตัวเป็นเลิฟก็มีด้วยนะครับในข้างในเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวไปอีกมุมนึงนะครับผม ด้านนี้ก็ตะเพียนรวมนะครับ ทองอินโดแล้วก็มีตะภาคเหลืองด้วยนะครับ รวมๆไป ดูอีกตู้หนึ่งครับ ด้านนี้ก็รวมครับมี L165 นะครับแล้วก็มีปลาตองลาย แล้วก็มีปลากดเผือก ปลาแก้มชามะมีนะครับ เดี๋ยวด้านบนอีกนะนี่เสือต้อแรงเล็กนะครับ แม่น้ำโขงนะฮะ จริงๆเขาสีเหลืองสวยนะนี่เขาอยู่ตู้มืด ต่อไปดูด้านบนนะครับ ตู้ต่อมาเทวดาดันตั้มนะฮะ ดันตั้มธรรมดาเลย ต่อไปครับด้านนี้ ก็คาริเนา ผักน้ำอยู่ ด้านนี้ก็หมูกระดงสูงนะครับ คาริเนานี่ฮะ6 ตัว 100 บาท ซิลกวานเล็กนี่สวยๆ อันนี้โตมาสีส้มดีนะกวานเล็กอะ แล้วก็ซิลกวานใหญ่ ด้านล่างก็ปลาก้างพะล่วง ต่อไปด้านนะครับ แบ็คโกส แล้วก็ต้นไข่น้ำเวียดนาม หมูลายเมฆ ต่อมาก็แพ้เผือกนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ต่อมามองฮกเชียนะครับน่ารักดีนี่ฮะ ทุยนุ้ยเลย ด้านนี้ก็เรนโบว์นีออนนะครับ แล้วก็ตะกรับหน้าแดงนะ ด้านนี้ก็เทวดานะครับ เทวดาหางยาว ต่อมาต้นไม้น้ำนะครับนี่ กุ้งแคระ ต่อไปปลาเป้าแคระนะฮะ ต่อไปโรซี่เตต้า อยู่กับฟิลกว่านะ ประมาณนี้ปลาสายน้ำผึ้งนะครับ อันนี้ดูดตะไคร่น้ำได้ดีนะครับ แต่อย่าไปเล่นกับปลาทองนะ มันจะดูดเกล็ดปลาทองนะฮะ แล้วก็เทวดาตัวใหญ่มาร้านพี่ใบได้เลย อันนี้เทวดา ต่อไปไม้น้ำครับร้านพี่ไบรท์ จอกญี่ปุ่น นะฮะ นี่บัวแดงไทยอึดนะ แล้วก็มีพวกมอสนะครับ มอสนี่มาซื้อได้เลยครับ นะไม้น้ำนะตามพี่ไบรท์ ราคาตามนี้ครับต้นละ20นะ 3ต้น50อีกด้านหนึ่งก็น่าสนใจครับนี่ด้านนี้เลย นี่ เวียนน้ำเงินนะกับพวงน้ำเงินรวมกัน ต่อมานกแก้วนะครับนี่ แล้วก็นกแก้วเลิฟ 120 บาทนะเลิฟ ครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ติดต่อเบอร์นี้นะครับ เบอร์โทรแล้วก็เดี๋ยวขึ้น Facebook ให้นะครับพี่ Bright Ban Pong นะ โอเคครับฝากกดไลค์กด sub กดแชร์นะครับบ๊ายบายนี่เดี๋ยวดูเจ้าของ นั่งอย่างนี้นี่
อะไรครับ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบาย FC นี่บ๊ายบายน่ารักเลย <laughs> ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ